ทักมาอยากซื้อรถพี่น้อง คำแสงก็ดีใจเนาะ มีคนสิซื้อรถคำแสงแล้วเนาะ ขอบใจอ้ายยงเนาะ ที่ส่งเงินมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อ้ายเอื้อยทางอเมริกานำเนาะ เป็นอ้ายวันเนาะ อ้ายวันกับเอื้อยพรเด้อ ขอบใจอ้ายเอื้อยอ้ายหลายๆ เนาะ
สบายดี
จะซื้อหยัง จะ
จะซื้อกันหน่อย
ซื้อหยังน้อย เอื้อยจะซื้อแนวใด
อาจัน
เอื้อยจัน แม่จะซื้อแนวใด
แม่ป้า
แม่ป้า แม่หยังอีก
แม่นาง
แม่นาง สบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อ มาพบพ้อกับคำแสงเนาะ หลังจากห่างหายไป 3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ กะโดนเติบพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเนาะ กะเนื่องจากว่าคุมงานพี่น้อง คำแสงอยากให้แล้วไวๆ เนาะ คำแสงสิได้ขึ้นไปอยู่ปากเซนำเสี่ยวเนาะ กะคือคำแสงว่าแหละ คำแสงสิขึ้นไปอาศัยเสี่ยวก่อนเนาะ เพราะว่าอากอยกะอยากให้ไปหั้นนะ อากอยกะอยากช่วย อยากช่วยหมู่ อยากช่วยคู่เนาะ ว่าซั่นซะ ถือว่าสุดยอดแฮงพี่น้อง เสี่ยวคนนี้เนาะ คำแสงกะบ่แม่นว่าสิเพิ่งคิดได้ดอก คำแสงกะฮู้มาแต่โดนแล้วแหละว่าอากอยเป็นคนแบบใดเนาะ เพราะว่าได้อยู่นำกันมาหลายปีแฮงพี่น้อง กะฮู้ว่าอากอยเป็นคนแบบใดเนาะ เสี่ยวพ่อเสี่ยวฮู้ว่าคำแสงบ่ได้เงินจากยูทูบเนาะ เสี่ยวเพิ่นก็อยากซอย อยากให้อยู่นำ อยากดึงวิวเสี่ยว อยากดึงเงินเนาะ อยากให้มีรายได้ว่าซั่นซะ เพราะว่าคำแสง 2 เดือนแล้วพี่น้อง 2 เดือนติดเนาะ บ่ได้เงิน บ่มีรายได้จากยูทูบเนาะ เพราะว่ามันบ่โอนให้พี่น้อง เฮ็ดเงินบ่ถึงเกณฑ์เนาะ ก็คือ 100 ดอลเนาะ มันจั่งสิโอนให้ 100 ดอลขึ้นไปเนาะ ส่วนคำแสงเฮ็ดก็ประมาณแต่ 2 เดือนมานี่ก็เดือนละ 70 80 เนาะ บ่ถึงเดือนเนาะ ก็เสี่ยวว่าให้มาอยู่นำเนาะ อันนี้ก็คุยกันอยู่พี่น้อง คำแสงก็สิได้ขึ้นไปประมาณอีก 3 มื้อเนาะ เพราะว่ารอมันแห้งพี่น้อง ตากมันอยู่ตอนนี้ ตากมันอยู่เนาะ คำแสงกลนแล้วเบิดแล้ว ปั่นแล้วหมดแล้วเนาะ มีแต่ว่ารอมันแห้งแล้วสิเอาไปขายเนาะ ประมาณ 3 มื้อมันแห้งเนาะ เฮาสิตากแล้วก็เตะ เอาเตะอิหยังเคิ้นนะ ตากแดดนะ แล้วก็เอาตีนเตะให้มันแบบมันปีนนะ มันแห้งเบิดนะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อก็เตะสี่ห้ารอบเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีนำพี่น้องเนาะ มีอ้ายเอื้อย มี FC ว่าซั่นซะ มีคนทักมาอยากซื้อรถพี่น้อง คำแสงก็ดีใจเนาะ มีคนสิซื้อรถคำแสงแล้วเนาะ เพราะว่าคำแสงกะช่วงนี้กะถือว่าลำบากว่าซั่นซะเนาะ กะเว้าตรงๆ เลยว่าลำบากเนาะ เพราะว่าบ่มีเงินว่าซั่นซะ เว้าตรงๆ เลยเนาะ กะมีคนทักมาว่า มื้อคำแสงลงคลิปมื้อแรก มื้อที่สองมาคำแสงแทบบ่ได้นอนเลยเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่บางคนก็ FC ก็เป็นห่วงโทรมาให้กำลังใจเนาะ ส่วนหลายก็โทรมาถามรถรางนี่แหละเนาะ ว่าเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเนาะ ขายจั่งใด ราคาเท่าใดเนาะ ก็ถือว่ามีคนสนใจหลายแฮงพี่น้อง ตอนนี้มีคนสิซื้อแล้ว สามคนเนาะสิซื้อเนาะ นี่มีคนมาพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง ก็มาต่อเนาะกะคำแสงดีใจเนาะอยู่ปากเซตอนนี้มี3คนเนาะพอรวมแล้ว5คนอยู่ปากเซเนาะสนใจตอนนี้เนาะกะ ตกลงว่าสิซื้อเนาะแต่ว่าสิเอารถนี่ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องไปให้เขาเบิ่งให้เขา ลองว่าซั่นซะเนาะ รถคำแสงก็ดีใจเลยพี่น้องราคาก็ตกลงกันแล้วเนาะประมาณ โอ้ยอันนี้เอาไว้คุยกันหลังไมค์กันแล้วกันเนาะ คุยกันหลังไมค์ว่าราคาเท่าใดเนาะเพราะว่าบ่อยากเปิดปานใดเนาะ มีแต่ว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาหั่นแหละพี่น้องโทรมาตามคำแสงลงคลิปเนาะ อยู่ปากเซนี่คำแสงสิเอารถขึ้นไปพอดี อีก3มื้อว่าซั่นซะ3มื้อสิขึ้นไปหาอากอยเนาะหาอากอยแล้วก็ สิได้เอารถไปให้เขาเบิ่งเลยเนาะตอนนี้เขารอถ่ายอยู่ปากเซเนาะมี กาเสื่อนว่า FC หรือว่าอ้ายน้องนั่นแหละเพิ่นสนใจเนาะสนใจก็อยากเบิ่งเนาะเพราะว่าคนสนใจหลายแฮงอีหลีพี่น้องรถมันเป็นแบบ รถเดิมๆรถเก่าๆเนาะ คนก็สนใจหลายว่าซั่นมันเป็นรถ บ่ได้ปรับแต่ง บ่ได้เปลี่ยนแบบ บ่ได้แต่งว่าซั่นซะมันเป็นรถเดิมๆรถสภาพเก่าเนาะแล้วก็รถรุ่นนี้มันก็ ราคามันยังโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะอะไรมันก็หาง่ายเนาะอะไรซ่อมอะไรหยังมันก็หาง่าย แฮงเนาะ แล้วก็รถรุ่นนี้มันเป็นรถยังแบบ ยังโอเคยังคนยังใส่หลายเติบเนาะ อยู่ลาวเฮามันก็ ราคาแพงแน่พี่น้องเนาะ โอ้โหดรถพี่น้องยามแลงมาเขาแก่มัน คนไทยร้านไทยเขามาแก่มันเขาเอาแต่ยามกลางคืนเนาะพี่น้อง พูดมาเลย ทีมงานมาแต่กวนมันเนาะ ก็ เสียเอาคืนไปเนาะพี่น้องเสียเอาคืนไปให้คนเบิ่งเนาะอยู่ปากซี่เนาะพี่น้องดีใจเลยแหละเนาะอาจจะได้ขายเลยแหละพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ สภาพรถก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบใจอ้าย เอื้อยเนาะอ้ายเอื้อยบ่ว่าทางอเมริกาแล้วก็ทางไทยเนาะมีอ้ายชายทาง ปักธงชัยเนาะทางโคราชก็คืออ้ายยงนั่นแหละเพิ่นส่งเงินมาให้หลายมื้อเลยแหละเนาะคำแสงก็บ่ได้ ออกคลิปเนาะบ่ได้ขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะก็ ที่จริงก็คุยกันแล้วทางส่วนตัวเนาะแต่ว่าก็อยากมาขอบใจทางอันนี้เนาะ ก็ขอบใจอ้ายยงเนาะที่ส่งเงินมาให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ้ายเอื้อยทางอเมริกานำเนาะ เป็นอ้ายวันเนาะอ้ายวันก็เอื้อยพรเด้อขอบใจอ้ายเอื้อยอ้ายหลายๆเนาะส่งเงินมาให้ ส่งมาให้มื้อ ใดมื้อคืนนี้เนาะส่งให้มื้อคืนนี้เนาะคำแสงก็ได้รับแล้วมื้อนี้เนาะก็ขอบคุณขอบใจขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่า ต่อชีวิตว่าซั่นซะ พอได้ซื้อใช้ไปวันๆ ว่าซั่นซะ คำแสงก็บ่มีเงินติดโตเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไปไสบ่ได้เนาะ ก็ขอบใจขอบคุณ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ดีใจแฮงเนาะ ดีใจแฮงที่อ้ายเอื้อยเพิ่นซอยเนาะ แล้วก็หลายๆ คนที่บ่ซอยก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอแต่สนับสนุนเนาะ เบิ่งคลิป แล้วก็ผู้ใดที่อยากสนับสนุนก็กด Super Thanks ใต้คอมเมนต์ได้เนาะ แล้วก็สนับสนุนเบิ่งโฆษณาให้คำแสงนำเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ ดีใจหลายเนาะ ขอบคุณอ้ายวัน เอื้อยพร แล้วก็อ้ายยงอีกเทื่อเนาะ ขอบคุณหลายๆ ดีใจหลายเด้อ ขอบใจหลายๆ ฮะ นี่แหละพี่น้อง รถคำแสงกะ เดี๋ยวตอนเมือสิเช็คอีกเทื่อเนาะ สิเช็คระบบ เช็คยาง เช็คล้อ เช็คหลายๆ อย่างเนาะ แล้วก็สิล้างรถ ทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปเซพี่น้อง ให้เขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายเนาะ แต่ว่าตกลงกันแล้วอาจจะได้ขาย มีอยู่สามคนเนาะ สามคนหรือว่าห้าคนพู้นแหละ แต่ว่าอีกสองคนบ่ชัดเจนปานใดเนาะ อีกสามคนนี่ชัดเจนเนาะว่าเร่งอยู่ว่าให้เมือไวๆ เมือไวๆ เนาะ คำแสงกะเมือไวบ่ได้ <laughs> เพราะว่ายังติดอยู่ 3 มื้อเนาะ อีก 3 มื้อเองพี่น้องเนาะ อีก 3 มื้อก็ได้เมือเลยพี่น้อง เริ่มแต่เหมาะจับจ่อเหมาะเข้ามาก็ตื่นเต้นเลยพี่น้องเนาะ ดีใจหลาย นี่ เห็นบ่ กะน้องรัฐกะคุยกันทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนกะน้องรัฐกะโทรมาว่า โอ้ ดีใจหลายเนาะ มีอ้ายเอื้อย FC โทรมาหลายแฮงอีหลี มาให้กำลังใจเนาะ แล้วกะให้ข้อมูล แล้วกะให้หยังเอิ้น ปรึกษา ที่ปรึกษามาเนาะ น้องรัฐเพิ่นว่า โอ้ โทรมาหลายแฮงอีหลี อ้ายเอื้อยทางฝั่งไทยเพิ่นโทรมาให้กำลังใจ เพราะว่าน้องรัฐตอนนี้บางคนยังบ่ฮู้เนาะว่าน้องรัฐตอนนี้น้องรัฐเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่พนมไพรพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้ลงคลิปอยู่พี่น้อง ด้นๆ 2-3 มื้อลงเทื่อ เพราะว่าน้องเพิ่นกะเฮ็ดงานว่าซั่นซะ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ กะบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป เพิ่นกะ 2-3 มื้อยามว่างๆ กะพอได้อัดลงให้ FC ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวแจ้งข่าวเนาะ ก็คุยกันพี่น้อง โทรมายามใดก็คิดฮอด คิดฮอดเพิ่นน่ะเนาะ ก็คิดฮอดคือกัน คำแสงก็คิดฮอดคือกันแหละพี่น้องเนาะ คิดฮอดคือกันว่า เพราะว่าเฮาก็บ่เคยห่างจากกันเลยเนาะพี่น้อง กำลังมาห่างกันครั้งแรก ก็คิดฮอด แล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ก็บ่มีเงินมีคำว่าซั่นซะ เฮาก็ต้องเริ่มสู้แต่ตอนนี้แหละพี่น้อง ความชีวิตยังบ่ทันได้หลายอยู่ซั่นซะเนาะ เฮายังน้อยอยู่ เฮาก็สามารถยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ดีใจหลายพี่น้องเนาะ สิได้ขายรถ แต่ว่าขายไปกะเสียดายพี่น้อง ว่าถามว่าเสียดายบ่ ก็เสียดายพี่น้องเนาะ เสียดายแฮง เป็นรถคันแรก แล้วก็อาจจะเป็นรถคันสุดท้าย รถใหญ่เนาะ ที่ว่าซื้อ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่สิได้ซื้อใหม่นี่ยากแฮงอีหลีพี่น้อง มีน้อย สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อใหม่นี่มีน้อยแฮงเนาะ มีน้อยแฮง แต่ว่าเฮาก็จำเป็นว่าซั่นซะ เดี๋ยวขึ้นไปเซพู้นแหละ ขายหรือบ่ได้ขายกันเนาะ ว่าเขาสิโอเคบ่เนาะ เขากะเรื่องราคาเขาก็โอเคแหละ แต่ว่าเขาอยากเบิ่งรถเนาะ แล้วกะเอกสาร เอกสารกะมีเนาะ แต่ว่าขาด เอกสารขาด 2 ปีกว่าเนาะ ปีกว่าบ่ได้ต่อเอกสารเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่แพงปานใดดอกติเนาะ พ่อพี่น้องว่าต่อเอกสารว่ามันเท่าใดเนาะ คำแสงก็บ่เคยต่อดอกพี่น้อง บ่เคยไปต่อเอกสารจักเทื่อเนาะ หนังสือรถแหละพี่น้อง ขาดปีกว่าเนาะพี่น้อง เขาก็บ่ติดใจปานใดดอก เขาก็โอเคอยู่เนาะ ก็ไป ถ้าว่าได้ซื้อได้หยังก็ไปต่อเอาเนาะพี่น้องเนาะ รถก็สภาพโอเคเนาะ รถเดิมๆ พี่น้อง มีแต่ตัวนี้พี่น้อง อยากอันนั้นแน่ ตำหนิพี่น้อง อันสีมันออกลานแกะเนาะ ลานแกะ อย่าสู่แกะเด้อบัดนี้เด้อ ยินบ่ คันแกะข้อยตีโลดบัดนี้ ยินบ่ อ่ะ พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะ ขอบคุณอ้ายยง อ้ายวัน เอื้อยพรอีกเทื่อเด้อ ขอบคุณหลายๆ ดีใจหลายเนาะ ที่สนับสนุนน้องๆ เนาะ อย่าลืมเข้าไปกดซุปเปอร์แตงใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้อง สิได้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายพี่น้อง